สวัสดีคนที่ผ่านมาดูคลิปนี้นะคะ เราชื่อพิมพ์ คลิปนี้จะมา review การสอบเพื่อเข้าศึกษาในหลักสูตร Flexible mba ที่นิด้า หรือสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ ผ่านประสบการณ์และมุมมองของเราเอง โดยเนื้อหาที่เราจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้ จะเริ่มจากการตัดสินใจเรียนต่อปริญญาโท การเตรียมตัวสอบ การสอบข้อเขียน และการสอบสัมภาษณ์ ไปเล่าถึงจุดเริ่มต้นของประสบการณ์ครั้งนี้กันเลย ฮะ ลาออกจากงานประจำ เขามีแต่คนกอดงานประจำกันไว้แน่นทั้งนั้นแหละ ถ้าใครเห็นหน้านี้แล้วกำลังคิดแบบนั้นอยู่ มาฟังเหตุผลกันก่อน ที่เราตัดสินใจลาออกจากงานประจำ ก็เพื่อที่จะมาเรียนรู้และสานต่อธุรกิจของครอบครัว ซึ่งธุรกิจนี้ประกอบไปด้วยศาสตร์ของการเกษตรและการบริหารเป็นหลัก โดยต้องบริหารทั้งคน ทรัพยากร และเวลา ในความเป็นจริงแล้วเราสามารถเรียนรู้ทั้งหมดจากคุณพ่อได้ แต่เราก็อยากรู้หลักการการบริหารองค์กรทั่วไป อยากได้แนวคิดวิธีการตัดสินใจจากมุมมองที่กว้างมากขึ้น และอยากจะเตรียมพร้อมสำหรับโอกาสอื่นๆที่จะเข้ามาในอนาคต ทั้งการขยายกิจการหรือการปั้นกิจการใหม่ขึ้นมาเอง เราจึงตัดสินใจจะมองหาหลักสูตรปริญญาโทด้านการบริหารธุรกิจที่จะช่วยเพิ่มความรู้และประสบการณ์ของเรา เมื่อเรารู้ตัวแล้วว่าอยากเรียนต่อสาขาอะไร สเต็ปถัดมาคือการมองหาสถาบันที่ได้มาตรฐาน อย่างเช่น นิด้า เพราะเขาได้รับการรับรองจาก เอ เอ ซี เอส บี เป็นที่แรกในไทย เอ เอ ซี เอส บี ย่อมาจาก Association to Advanced Collegiate Schools of Business หรือสถาบันรับรองมาตรฐานการศึกษาทางด้านบริหารธุรกิจและการบัญชีระดับนานาชาติ ซึ่งการรับรองมาตรฐานโดย เอ เอ ซี เอส บี จะเป็นเครื่องมือช่วยยืนยันว่าผู้ที่จบมาจากสถาบันเหล่านั้น จะมีโอกาสได้รับการจ้างงานและโอกาสที่จะเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วโลกสูงมากยิ่งขึ้น เมื่อเจอสถาบันที่เรามั่นใจแล้วก็ต้องเลือกหลักสูตรที่เหมาะกับตัวเรา อย่างแรกเราอยากเรียนแค่วันเสาร์อาทิตย์ เพราะวันธรรมดาอยากใช้เวลาในการเรียนรู้และช่วยงานคุณพ่อ แต่ mba ภาคพิเศษส่วนใหญ่จะรับคนที่มีประสบการณ์ สามถึงห้า ปีขึ้นไปกันทั้งนั้น จะมีไหมนะ ที่รับประสบการณ์แค่หนึ่งปีขึ้นไป ก็นี่ไง Flexible mba ที่นิด้า เมื่อเลือกหลักสูตรได้แล้วก็เช็คกำหนดการให้แม่นๆ แล้วไปเริ่มเตรียมตัวกันเลย สำหรับเอกสารในการสมัครสอบได้แก่ รูปถ่ายปัจจุบัน สำเนาบัตรประชาชน สำเนาใบปริญญาบัตร สำเนา ทรานสคริปต์ จุดประสงค์การเข้าศึกษาหรือ เอส โอ พี โครงสร้างองค์กร หน้าที่ความรับผิดชอบ ใบรับรองผู้สมัครเป็นนักศึกษา และสำเนาคะแนนภาษาอังกฤษ TOEFL หรือ ไอ เอลส์ ถ้ามีอะนะ ในส่วนของ เอส โอ พี เราต้องเขียนอธิบายถึงเหตุผลว่าทำไมเราถึงสนใจเข้าศึกษาในหลักสูตรนี้ พยายามแสดงออกให้ผู้อ่านเห็นถึง passion ของเรา ส่วนตัวเราแล้วเราเขียนเป็นภาษาอังกฤษส่งไปน่ะ โครงสร้างองค์กร หน้าที่ความรับผิดชอบ ใบรับรองผู้สมัครเป็นนักศึกษา ทั้ง สาม อย่างนี้สามารถติดต่อขอข้อมูลและความกรุณากับหน่วยงานที่เรามีประสบการณ์ทำงานได้โดยตรงเลย เมื่อเตรียมเอกสารครบแล้ว ก็ส่งเอกสารออนไลน์ไปในระบบ จ่ายเงินค่าสมัครให้เรียบร้อย แล้วไปเตรียมตัวสอบกัน การสอบ Flexible เอ็ม บี เอ ที่นิด้ามี สอง รูปแบบ หากจบปริญญาตรีด้วยเกียรตินิยม สามารถยื่นสอบสัมภาษณ์ได้เลย ส่วนเราที่ไม่ได้จบเกียรตินิยม ก็ต้องสอบข้อเขียนให้ผ่านก่อน จึงจะมีสิทธิ์ในการสอบสัมภาษณ์ ซึ่งข้อสอบมีลักษณะคล้าย จี แมท ประกอบไปด้วย หนึ่ง การวิเคราะห์บทความธุรกิจ เป็นบทความภาษาไทยเกี่ยวกับเศรษฐกิจและความรู้รอบตัวต่างๆ สอง คณิตศาสตร์ มีเนื้อหาส่วนใหญ่อยู่ในวิชาคณิตศาสตร์ม.ต้นที่เราเรียนผ่านพ้นไปนานแล้วนั่นเอง สาม ภาษาอังกฤษ ข้อสอบเป็นแนว reading ความยาวของบทความมีตั้งแต่ปานกลางตอบคำถามได้ หนึ่งถึงสอง ข้อ ไปจนถึงความยาวเกือบเต็มหน้าตอบคำถามได้ สามถึงห้า ข้อ โดยข้อสอบนี้จะเป็นแบบ choice ให้เราเลือกตอบทั้งหมดแล้วจะมี เจ็ดสิบ ข้อ ให้เวลา สอง ชั่วโมง หนังสือที่เราใช้อ่านเพื่อเตรียมสอบก็คือ เตรียมสอบ จี แมท เล่มเหลืองๆเล่มนี้เล่มเดียวเลย ในเล่มจะมีการทบทวนเนื้อหาคณิตศาสตร์ที่จำเป็นในการทำข้อสอบ มีทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับการวิเคราะห์บทความธุรกิจ และมีแนวข้อสอบ จี แมท สาม ชุด ให้เราได้ฝึกทำ เตรียมตัวไปๆมาๆก็ถึงวันสอบจริงซะแล้ว การสอบข้อเขียนจะจัดขึ้นที่สถาบัน เราต้องเดินทางไปสอบที่ตึกสยามในรูปด้านขวา ในวันอาทิตย์ เก้าโมงเราขับรถยนต์ไปเอง แต่ก็กลัวว่ารถจะติดและไม่มีที่จอดในสถาบัน เราเลยออกจากบ้านค่อนข้างเช้า แล้วไปถึงสถาบันประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง เออ เร็วไปไหมแก แต่มาถึงเร็วย่อมดีกว่า เพราะได้จอดรถเข้าซองสวยๆ หน้าตึกตึกหนึ่งตามรูปด้านซ้าย ใกล้ๆตึกที่เราสอบเลย ถ้าหากมาหลัง แปดโมง ก็อาจจะได้ไปจอดขวางแบบในรูปตรงกลางนั่นแหละ เพราะการเรียนภาคพิเศษที่นี่ส่วนใหญ่เขาเริ่มเรียนกัน แปดโมง หลังจากสอบเสร็จก็รอประกาศผลทางออนไลน์ประมาณ ห้า วัน หากคะแนนสอบเกิน ห้าร้อย คะแนนก็จะมีสิทธิ์ในการสอบสัมภาษณ์ต่อไป การสอบสัมภาษณ์จะเป็นแบบออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom ในวันอังคารถัดมา สอง อาทิตย์จากการสอบข้อเขียน โดยเริ่มสอบตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงเป็นต้นไป เราต้องกดเข้ามารอเจ้าหน้าที่ที่เขาจะดึงเราเข้าไปสัมภาษณ์ทีละคน ใช้เวลาสัมภาษณ์ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เจออาจารย์คนไทยทั้งหมด สาม คน คำถามที่เราเจอจะเริ่มจากการให้เราแนะนำตัวเอง เราเป็นใครจบอะไรมาประสบการณ์การทำงานคร่าวๆเป็นอย่างไร หลังจากนั้นถูกถามคำถามคลาสสิกว่าทำไมถึงอยากเรียน Flexible เอ็ม บี เอ ที่นิด้า เราก็ตอบไปตามเหตุผลที่เราบอกทุกคนในตอนต้นคลิปนั่นแหละ พอเราพูดถึงกิจการของที่บ้าน อาจารย์ก็เกิดสนใจขึ้นมา แล้วถามเราต่อเรื่องกิจการของที่บ้าน เราก็เล่าให้อาจารย์ฟังว่าที่ตั้งของกิจการอยู่ที่ไหน มีผลผลิตอะไรบ้าง มีลูกจ้างกี่คน อาจารย์ยังถามอีกด้วยว่าเรียนจบแล้วจะปรับปรุงกิจการอย่างไร ในส่วนนี้เราพยายามบอกถึงแนวคิดและ passion ต่างๆของเราให้อาจารย์ได้รู้ แล้วก็ยิ้มจบแบบมั่นๆไปก่อน เท่านี้อาจารย์ก็หมดคำถามแล้วล่ะ เรื่องวันและเวลาสัมภาษณ์ที่เป็นวันธรรมดาและไม่ใช่เวลาพักเที่ยงแบบนี้ คิดว่าคนที่ทำงานประจำอาจจะต้องลางานเพื่อเตรียมตัว จะได้ไม่ต้องเลิ่กลั่กเวลาต้องขอหัวหน้าออกไปหาที่สงบๆเพื่อทำการสัมภาษณ์นะนะ การประกาศผลการคัดเลือกจะประกาศในอีกประมาณ สิบ วันถัดมาทางเว็บไซต์ของคณะบริหารธุรกิจ และมีการส่งเมลมาหาเราด้วย ถ้าผ่านการคัดเลือกแล้วก็ขึ้นทะเบียนเป็นนักศึกษากับทางสถาบันตามขั้นตอนและกำหนดการที่แจ้งในประกาศ สำหรับใครที่สนใจจะเรียนต่อในหลักสูตร Flexible เอ็ม บี เอ ที่นิด้า สถาบันจะเปิดให้สมัครสอบได้ สี่ ครั้งต่อปี ส่วนหลักสูตรอื่นก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์บริหารธุรกิจได้เลย เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description นะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบ ฝากกดไลค์และกดแชร์ไปให้คนที่สนใจด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ใครที่กำลังมองหาเส้นทางที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทำในสิ่งที่สนใจ ยังไงก็ขอให้ good luck and have a good day ค่ะ
กรุณาลดเสียงลงเล็กน้อย
เมื่อเจอสถาบัน <coughs>